ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิกกตูมนะคะ โอ้ เด็กน้อยๆ นะคะ
โอ้ ทางนู้นก็มีขายแตงโม
มีแต่พ่อค้ามาขายวันนี้ อันนี้แตงกวา
เลือกให้ค่อยแน่ เลือกให้ค่อยแน่
ใช่ เด็กนะคะ เด็ก เด็ก เด็กมาขายแตงกวา
เด็กมาขายแตงนะ โอ้ ชื่นชมนะ วันเสาร์ด้วย
โอ้ย น่ากินด้วย
เอาถุง
เออ แอนนี่ก็เอาถุงหนึ่ง ถุงทุกคนให้เด็กๆ นะคะ โอ้ย น่ากินด้วย แตงก็น่ากิน น่ากิน
แตงน่ากินมากเลย
ใช่
เออ ช่วยกันอุดหนุน
แตงก็น่ากินด้วย
มาช่วยอุดหนุนแตงกวาเด็กมาขายแล้ว อุ้ย ขึ้นรถยนต์ อุ้ย สาวสาว
อ่ะ นี่ นี่ นี่
ช่วยแน่
นี่ นี่หนู
ให้บ่าวนุเอาไปก็ได้ อีกถุงเดียว 20 มันจะหนักตรงไหน
บ่าวนุว่าสินอนนี่
บอกเอาแม่นูใส่ถุง
ถุงละ 20 นะ
เร็วเร็ว เห็นไหม เด็กมองหน้าแล้วเนี่ย เด็กมองหน้าแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้นะ นี่ นี่นะ ของย่าตัวนี้นะ นี่
เสือเอาไหน เสือได้ไหม
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
ซื้อช่วยเด็กนะคะ พวกเราก็ซื้อช่วยเด็ก
เรียนที่ไหนคะ
เปลี่ยน เปลี่ยน
โรงเรียนประชานาดอกไม้
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรกันบ้าง
พี่แอน เดี๋ยวนับดูว่าใครจะทอนถูกไหม ให้ไป 100
เออ
ทอนต้องทอน 80 เนาะ
เออ หนึ่ง สอง
เออ
สาม
สาม สี่ ห้า โอ้ย ทอนไว้ห้าใบ
ทอนเกิน เดี๋ยวได้กำไรแล้วลูก
กำไรเยอะเลย
เอาไป 100 ไปให้ 100 ใหญ่
เออ
ซื้อ 20 บาทนะ แบงค์ 100 ให้
เออ
ทอน 100 เหมือนเดิม หนู หนูต้องไปท่องสูตรคูณนะคะ ต้องท่องสูตรคูณเยอะๆ นะคะ
ใครทอน
ใครทอน ใครทอน
สองคนนี้มั่งด้วยกัน
คนโตบอก
อันนี้นะสองพี่น้องบอกเสื้อลายกับเสื้ออันนี้นะ
เอานับดูยอด
ทำไมเหมือนกันจังเลย
มันตรงกันบ่
ตอน
เอานับแล้ว เดี๋ยวแม่ขาดทุน
มากี่ถุงคะ
โอ้
ถ้า
เกิด
ลืมนับมา
ขโมย
จ้ะ
ขโมยไปแล้วหนูจะรู้เหรอ
หกถุงเนี่ยนี่ เมื่อกี้นี่หกถุงเท่าไหร่ล่ะ
หกถุงเท่าไหร่เนี่ย
นี่นะคะ
นับเงิน
ช่วยกันซื้อทุกคนเลยนะคะ ยูทูบเบอร์เราน่ารักมาก
ลืมเลยใช่ไหม
นะคะ น่ารัก
ที่หลังต้องแยกนับเด้อ
ยังไม่หมด
เหลือกี่ถุงอ่ะ
สงสัยเกอร์กล้อง สงสัยกล้องเยอะเลยเกอร์
อันนี้ของพี่เสือ
ไม่ เสื้อลายงงเลย โอ้โห มาขายแตง คนซื้อเยอะเลยงงเลย
แต่ว่าอยากสนับสนุน
เรียกแล้วนะคะ นี่ไง
ย่านิงให้แล้วนะ
นี่แอนซื้อแล้ว
อันนี้ให้แล้วนะ
ทีนี้เหลือกี่ถุง
เออ ยานี่เหมาแล้ว ยานี่เหมาแล้ว
อ้าว
เหมาเลย เออ
เออ
ไป
ตะกร้ากี่บาท ตะกร้ากี่บาท
ตะกร้ากี่บาท ขายมา 20
ตะกร้าไม่ขาย
เดี๋ยว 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 โชว์หน่อย โชว์หน่อย หมดแล้ว โชว์หน่อย โชว์ตะกร้าหน่อยเร็ว
ขายเลย
เดี๋ยวหันมาทุกคนเลย หันมาทุกคน
อันนี้
หันมาทุกคนแล้วทำยังไง ทำยังไง
เหรอ อันนี้จ่ายหรือยัง อ้าว หนูได้หรือยังเงินส่วนนี้น่ะ
ของใคร
ยัง แล้วหนูจะไปทำไม
เหลือจักถุงยังไม่ได้จ่าย
นี่เหลือหกถุงเนี่ย
ฮะ จ่ายแล้วตัวนี้ของแอนวะ
โอ้ แอนเอาแล้ว
ยังไม่จ่าย
เหลือหกถุง อ่ะ
โอ้ ตายแล้ว บาดนี้เข้าหลักไปดิ
โอ้ย พ่อเปา พ่อเปาจัด
หมายความว่าอะไรนี่ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ยังไม่ได้ขาย
เอาหมดแล้ว
ยัง
ก็คนเหลือๆดู
โอ้ย สาวปาน
ก็แย่เลยว่ะ
แล้วจะหมดไม่น้อยเข้าไป
โอ้
เอ้ย
อ้าว
ครบไหมนั่นน่ะ
ทอน ทอน 30
ทอน 30
เออ
มีกี่คนน่ะ มีกี่คน เอาให้อีก 10 บาท เดี๋ยวจะแจกคนละ 10 บาทให้ซื้อขนมนะคะ
ค่าทิป โอ้
ไม่ แม่ดูไอ้ตัวเล็กเขามอง แม่ดูไอ้ตัวเล็กเขามอง
ทอนมาก่อน
เออ ดูไอ้ตัวเล็กเขามองเด้อ
เออ
เออ
30 เก็บ
มีมาเหรียญ 10 นะพ่อ มีมาเหรียญ 10 เดี๋ยวแจก
เอาแบ่งกันถูกด้วย สองคนนี้แบ่งกันเลย
เออ
ซื้อขนม
อันนี้ซื้อขนม อันนี้ให้พิเศษ
เด็กดี เด็กดีให้พิเศษ เอาไปซื้อขนมคนละ 10 บาท
โอ้ ขายหมดแล้ว
ขยันขยันนะ ช่วยยายนะ
ไปแล้ว ดีใจแล้ว ดีใจแล้ว
ก็เอาไว้ครัวกลาง
ไปแล้ว ไป โอ้โห ดู ดู
ดีนะคะแม่
แม่ดูเดินถือ
ได้ค่าทิปเลย
ขายหมดเลย
ได้ค่าทิปเลย
FC ทุกท่าน เหมาหมดเลยนะคะ มาตรงนี้
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
อะไร
ยังไม่หมดเลยอีกรถ เอาพอ
โอ้
หมด หมดแค่นี้
หมดแค่นี้
ที่ไหนได้ยังอีกเต็มคันรถ
ได้ให้ตังค์เท่าไหร่เขาก็เอาเนาะ
ไม่เป็นไร เราก็อุดหนุนเท่านี้ก่อนเนาะ จ้ะ เดี๋ยวมันสิมาหมด
โดนลุงจิมเหมาหมดอีกแล้ว
เฮ้ย ลุงจิมอีกเหรอ
กินไม่หมดเด้
เดี๋ยวเหมาหมด เหมาหมด
ลุงจิมเหรอ
กี่ถุงนะ
โอ้โห FC ทุกท่านเอ้ย
หกถุง
เอาลุงจิม
อ่ะ เหรอ นึกว่าลุงจิมเหมา โอ้ ลุงจิมซื้อช่วยหนึ่ง
สมทบอีกหนึ่งถุง
อ๋อ หนึ่งถุง โอ้โห ได้เยอะแล้ว นั่น ได้เยอะแล้ว ได้เลย เยอะแล้ว เด้
ไปก่อน
แตงโม งอนไปเลย ไม่มีใครดูแตงโม อ้าว โอ้ นี่นะคะ แม่ค้าเต็มรถซาเล้งเลย แตงไม่เยอะเท่ากับแม่ค้า แม่ค้าเยอะกว่าแตง
อ่ะ เสือชิมหน่อยดิ ชิมหน่อยแล้วกรอบไหม กรอบหวานไหม
โอ้โหย น่ากินด้วยแตงเขาราคาถูกมาก
20 บาทเยอะ
20 บาทถูกมากนะ ถ้าไปขายที่ตลาดน่ะไม่ได้นะนี่ ราคาขนาดนี้ 20 บาทน่ะ อ๋อ
อันนี้
เขาถูกมากนะ
เนาะ อันนี้ของลุงจิมให้เด้อ เอาไปกินที่บ้าน
ของพ่อนี่สรุปแล้วพ่อเปาเหมาเนาะ
พ่อเปาเหมา
เพราะว่านึกว่าเขาจ่ายแล้วที่ไหนได้งานเข้าแล้วพ่อบอก
สาวปานไม่เข้าใจ
ตอนแรก เอ้า ก็เลยว่า เอ้า แล้วจะบอกเขาไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์ ก็เราเป็นคนเก็บมา แล้วทีนี้ เอ้า ยังไม่ได้จ่ายตังค์ บอกยังแล้วอ่ะ ไอเด็กเขาก็บอกให้เขาไป เขาก็จะไป ตังค์เขาไม่ได้ เขาไม่ถาม
ไม่ เขาซื่อไง เด็กเขานึกว่าแต่
เด็กเขา
จ่าย จ่าย จ่ายมา
แล้วบอกให้ไปเขาก็ไป
เขาก็ไปที่ไหนได้ ยังหกถุงไม่ได้จ่ายตังค์
เกือบแล้วนะ เกือบโกงเด็ก
โอ้ ไปแล้ว โกงเด็ก
โอ้โห
หวังดีประสงค์ร้ายแล้วเรา โอ้โห นี่
แต่เขาก็น่ารัก
เขาก็น่ารัก เขาก็รู้จักช่วย ถ้ามีอะไรที่แบบว่าน่ารักน่ารักอย่างนี้เราก็ไม่นิ่งดูดายเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็
ช่วยกัน
ช่วยกันนะคะ อันนี้ของลุงจิม
นะคะ
เมื่อไปกิน
พ่อเปาเหมาไว้ที่ครัวกลางหกถุงเลย โอ้
สดมากนี่ล้างเลยก็ไม่ต้องปอกแล้วนะนี่
ชิม ไม่ กรอบๆ เลย กลับๆ เลย กินกับป่นปลาทูเนาะ
ใช่
โอ้โห
เอาไปฮันนี่ไปล้างมากินเลย ประเดิม
มากินประเดิม
น่าจะอร่อยหวานมัน
นั่นแหละ น่าจะหวานอร่อย เพราะว่ามันเป็น
เก็บมาใหม่ๆ เนาะ
ใช่ แล้วก็เขาก็ไม่รอให้มันแก่เนาะ
ใช่
เอาพอดีกินเลยเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ ถ้าอยู่ตลาดไม่ได้นะ 20 บาทนี่ เยอะมากเลยนะ
สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
นี่นะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ค่ะ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะ อ้าว กลุ่มกกอกก็กลับแล้วนู่น นู่นกลับแล้วกลุ่มกกอกนะคะ ขอจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ